บอกได้เลย RegentHome Car ไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาด เพราะเราเน้นคุณภาพจริง
อืม
ๆ คุณภาพที่เรา deliver ให้ลูกค้า
ค่ะ
มันมากกว่าตลาดเยอะ ผมเชื่อว่าซูเปอร์แมนไม่มีจริง ในยุคปัจจุบันต้องเป็นซูเปอร์ทีม
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะแพทก็ จะมารีวิวนะคะรถที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นรถที่ลูกค้าตามหากันเยอะมากนะคะ แล้วก็มีคันเดียวใน RegentHome Car ด้วยนะคะ นี่ก็คือนี่เลยนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.8V ค่ะ ใช่แล้วนะคะลูกค้า 1.8 นะคะ ที่ Regent ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะของเราจะเป็น 1.6G นะคะ แต่อันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ 1.8V นะคะ ก็มาพร้อมกับ กุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โฉมหน้านะคะภายนอกนะคะ ลูกค้าก็จะเหมือนตัว 1.6G เลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือจะเป็น Push Start นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Smart Entry นะคะ ด้านในนะคะเขาก็จะมีจอแล้วก็ Navigator นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันทีละจุดเลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ลูกค้าของ 1.8V นะคะนี่โฉมดูเผินๆนะคะ จะเหมือน 1.6 เลยค่ะ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือไฟหน้าค่ะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ตัวล้อนะคะก็เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ แล้วก็แม็กลายเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นขอบ 16 นะคะ ลูกค้าเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกันคล้ายกันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual VVTI นะคะ และถัดมานะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าก็มีกันสาดนะคะ มาด้วยนะคะ ตัวของเขาเองนะคะเขามีมานี่ที่แพทบอกนะคะ ว่าเขาจะเป็นตัว Smart Entry นะคะ อีกที ยังไม่ทันถึงเลย นี่นะคะ จะเป็นระบบอัจฉริยะแบบนี้นะคะ มาส่วนของด้านหลังค่ะ ทะเบียนสวยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเขาก็จะมาเป็นเขียนแบบนี้เลยนะคะ 1.8V นะคะ แล้วก็เปิดท้ายด้วยนี่ระบบรีโมทจ้า ด้านหลังนะคะ มาดูอุปกรณ์ นี่ยางอะไหล่นะคะ พร้อมเครื่องมือถอดล้อแม่แรงนะคะ โอเค มีคันเดียวนะคะ ลูกค้าตอนนี้เข้ามาใหม่เลยนะคะ ราคานะคะสนนอยู่ที่ 495,000 บาทนะคะ เป็นปี 2016 นะคะ 1.8V รอบๆนะคะ นี่สวยเลยนะคะสภาพดีนี่ลูกค้าก็อันนี้ก็คือในส่วนของหน้าห้องเครื่องของรถนะคะนี่นะคะเราจะให้ดูนะคะคานแท้คานเดิมนะคะลูกค้านี่คานเดิมนะคะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไม้แน่นอนนะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ Dual VVTI นะคะเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเริ่มต้นให้ลูกค้าด้วยนะคะแบตเตอรี่นะคะนี่ใหม่เลยเขาติดไว้เมษา เนี่ยแบตเตอรี่ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะลูกค้าแล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยลูกค้าโอ้โหเดิมเดิมหมดเลยนะคะสวยมากนะคะ สภาพดีมากนี่ ใช่รอย mark จากศูนย์นะคะเยอะมากนะคะ เยอะมากนี่คือหมายถึงว่ามันอยู่ครบทุกจุดนะแล้วประวัติรถนะคะก็เป็นประวัติที่เข้าศูนย์มาอย่างตลอดนะคะไม่มีการกอไม้แน่นอนนะคะ 80,000 ก็คือ 80,000 นะคะที่เรานะคะ120,000ก็ยังบอก120,000 190,000ก็บอก190,000 220,000ก็บอก120,000นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นนะคะลูกค้าที่จะต้องโกหกว่าเฮ้ยกอไม้หรือว่าปรับไม้ลงนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราคำนึงถึงนะคะคือสภาพรถลูกค้าเนี่ยซื้อรถกับเราไปหลายหลายคันเนี่ยจะมั่นใจอยู่แล้วว่าที่เนี่ยนะคะบริการหลังการขายเนี่ยดีมากนะคะแล้วก็การดูแลรถก่อนออกไปก็คือดีมากเจ้านายก็ใจดีมากโปรโมชั่นเอยราคาเอยยืดหยุ่นกันได้คุยกันได้แทบจะทุกอย่างปรึกษาเคสกันได้แทบจะทุกเคสเลยนะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยค่ะลูกค้างั้นเดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ นี่ด้านในนะคะลูกค้าของ 1.8V นะคะเขาจะมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะคะฝั่งข้างคนขับนะคะแล้วก็เป็นเบาะดำนะคะภายในก็จะเป็นโทนเข้มนะคะไมล์น้อยด้วยนะคะลูกค้าไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะนี่เราอยากให้มันพิงพนักพิงนี่เราชอบแบบนี้ นี่ลูกค้านะคะด้านในนะคะก็จะเป็นโทนเข้มหมดเลยนะคะแล้วก็ตัดกันด้วย Kevlar นะคะแม้กระทั่งเบาะนะคะเบาะหนังแท้เดิมนะคะสภาพดีมากนะคะเกียร์ออโต้นะคะแบบทิปโทนิกนะคะแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะแค่เหยียบเบรกค่ะแล้วก็กด push start โอ้ เครื่องแรงนี่เครื่องแรงเครื่องแรงนะคะพวงมาลัยนะคะลูกค้าเป็นแบบ multifunction นะคะมีทั้ง cruise control นะคะแล้วก็ตัวปรับจอนะคะแล้วก็รับสายวางสายนะคะ voice ได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะตัวต่างๆแล้วก็มาในส่วนของจอนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะจอของเขานะคะจะเป็นสิ่งความบันเทิงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Navigator นะคะ FM Bluetooth นะคะใช้ได้นะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะลำโพงไม่แตก
กล้องหลังเลยพี่
มีกล้องหลังอ่ะ เสียงดีค่ะลูกค้าฟังนานๆไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะดีเสียงดีลำโพงเดิมนะคะไม่ได้ใส่บูสอะไรแต่อย่างใดนะคะ นี่แอร์ เพิ่มลำโพงเพิ่มลำโพงแอร์เพิ่มพัดลมได้นะคะปรับได้นะคะและนี่ตัว 1.8 นะคะรุ่นใหม่นะคะลูกค้าจะมีตัวนาโนนะคะเป็นตัวกรองอากาศในรถยนต์นะคะตัวนี้ตัวใหม่แล้ว แล้วก็มี USB นะคะ AUX ที่เชื่อมได้นะคะรถแอร์หน่อยหนาวแอร์เย็นมากนะคะ แอร์เย็นมากอ่ะแล้วก็มีกล้องหลังใช่ไหม นี่ กล้องหลังนะคะ เกียร์ทิปโทนิกนะคะแล้วก็ข้างหลังค่ะลูกค้าอัลติสนะคะเป็นรถที่นิยมใช้กันมากพออยู่แล้วนะคะแล้วก็นี่เลยเป็น คันเดียวใน RegentHome Car เลยนะคะตอนนี้ที่เป็น 1.8V นะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะลูกค้าTOYOTA ALTIS นะคะ 1.8V ค่ะปี 2016 นะคะรถสวยมือเดียวนะคะแล้วก็ ขายอยู่ที่ 495,000 บาทนะคะหรือใครจะจัดไฟแนนซ์นะคะก็เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะขอย้ำโปรโมชั่นให้นิดนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะก็คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะลูกค้าฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะหรือจะเลือกรับเป็นส่วนลด 20,000 บาทนะคะและแถมยังมี warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ3เดือนหรือ 10,000 กิโลนะคะสูงสุดถึง200,000 สูงสุดถึง2ปีนะคะแล้วก็ ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ24 ชั่วโมงอันนี้ดูแลลูกค้าตลอด1ปีเลยนะคะแล้วก็แถม ยังมีส่วนลดเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งจอ Android ไฟตัดหมอกนะคะหรือว่าการทำเป็นออปชั่นเสริมต่างๆของรถนะคะก็สามารถที่จะแจ้งกับน้องเซลล์ได้นะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าตอนนี้นะคะเราก็ยังอินอยู่ในช่วงสถานการณ์ตรุษจีนไม่ใช่สถานการณ์สิเทศกาลตรุษจีนนะคะก็เป็นของขวัญพิเศษนะคะอั่งเปานะคะ top up ให้ลูกค้าอีก 10,000 บาทเลยนะคะลูกค้าจะได้อั่งเปาเพิ่ม 10,000 บาทนะคะนอกจากโปรโมชั่นที่เราให้ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 20,000 นะคะหรือว่าจะเลือกรับฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยนะคะแล้วก็ทั้ง warranty เกียร์เครื่องยนต์นะคะหรือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะทุกอย่างนะคะที่โปรโมชั่นเดิมที่มีให้อยู่แล้วนะคะเราเจ้านายเราใจดีนะคะแถมอั่งเปาเพิ่มให้อีก 10,000 บาทนะคะลูกค้าสามารถนำไปใช้จ่ายได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะลูกค้าต่างจังหวัดนะคะสามารถใช้บริการได้นะคะเพราะว่าของเรานะคะ มีบริการ ส่งรถถึงมือลูกค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีพังงาเชียงใหม่เชียงรายลำปางนะคะเราไปมาหมดแล้วนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลค่ะเรามีจัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่แน่นอนและส่งรถถึงบ้านด้วยนะคะตามไปดูรีวิวได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะไป ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าอยากใช้บริการของ RegentHome Car นะคะเฮ้ยทำไงดีไม่มีโอกาสมากรุงเทพเลย แล้วก็อยากซื้อรถที่นี่แต่ไม่อยากเข้ากรุงเทพกลัวแบบโควิดเอยคนเอยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าต่างจังหวัดที่อยู่รีเจนนะรีเจนแทบจะไม่ให้ลูกค้าเดินทางมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยให้ไฟแนนซ์นะคะ ไปรับเอกสารและเซ็นสัญญาถึงที่บ้านนะคะ พอรถผ่านปุ๊บนะคะ เราก็มีเจ้าหน้าที่ขับรถไปส่งนะคะ มันง่ายมากลูกค้าและที่สำคัญนะรถของเราไว้ใจได้นะคะ มีรายงานการตรวจสภาพทุกคัน แล้วก็มี รับประกันค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอใหม่นะคะ ของเรานะคะทำงานด้วยใจค่ะรถทุกคันนะคะ คัดสรรเองกับมือนะคะ แล้วก็มีประวัติศูนย์ด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยที่บ้านนอนรอรถสวยๆที่บ้านเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดตามนะคะที่อยู่ติดต่อนะคะทาง not admin ในเพจนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ เรามีแอดมินนะคะ เก่งอยู่แล้วนะคะ ที่คอยตอบคำถามนะคะ ได้เหมือนพี่เซลเลย แต่ถ้าใครอยากคุยลึกขึ้นนะคะ หรือว่าปรึกษาเคสมากขึ้น หรืออยากได้โปรโมชั่นอะไรมากขึ้น อยากคุยกับเซลโดยตรงก็ทิ้งเบอร์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอดมินเขาก็จะให้เบอร์มาเนาะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะแพทก็จะต้องลาไปก่อนนะคะ ก็ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ สอบถามได้ปรึกษาได้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เรายินดีช่วยเหลืออยู่แล้วทุกเคสนะคะ